อีกวันที่ต้องกลับบ้านรถไฟเฮี้ยนอีกแล้วไอ้เวรเอ้ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ฝันแล้วเนี่ยแบบเนี้ยแต่แม่งก็มาเข้าห้องน้ำอีกแล้วโอ้เชดอย่างแล้วกันเนาะ ฮิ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 วันนี้ซ้ายขวาซ้ายซ้ายแล้วกัน แล้วก็ไปห้องน้ำ โอ้เชดกูไปห้องน้ำ โอ้ no ห้องน้ำหญิงมีอะไรเปล่า โอเคเกินขี้แล้วโอ้เชดอย่ามีอะไรผมนะ ขอร้องกูไม่ชอบเลยกูไม่ชอบเกลียดที่สุดเลยห้องน้ำมืดๆเออ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปท่องไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชิบหายแล้วออกไม่ได้ โอ้เช กูออกไม่ได้ โอ้ เขาหาเขาหาอะไร อ๋อเข้าห้องน้ำเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้เข้าห้องน้ำก็อย่ามาเคาะสิจ๊ะเฮ้เฮ้กูต้องออกไปจริงเด้ เชด ไปก็ได้อย่ารอกูละกันเออ โอ้ยผมเกลียดห้องน้ำ อย่านะ อย่านะจ๊ะ ดูให้ โอ้กูเริ่มเครียดแล้วแม่งไง แล้วมีอะไรแปลกๆแล้ววะ อะไรแปลกๆแล้ววะ ว่ามันไม่ใช่แล้วว่ามันมี เรื่องแปลกๆโอ้มึงยังไม่มีละสูบบุหรี่กะ มึงยังสูบบุหรี่ต้องคออีกมึงโดนเคาะประตูเนี่ย ไปไหนปะ ดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นอ๋อ มันไม่ซ่อมอีกแล้วเนี่ย ควรจะซ่อมไฟได้แล้วนะ ใจปะ ยังยังอีก ยังไม่หยุดยังยังยังเฮ้ย ดับแสลงเชียวเวน มันก็สูบบุหรี่มึงไม่เครียดตกใจเหรอไฟดับเลยไปละอยู่กับมึงไม่ได้ละ โผล่ไปปุ๊บตูมโดน jump scare หรือเปล่าไม่มีเย่ผมขอติดมุมแล้วกันเนาะบายบุยนะจ๊ะบายบุยไปแล้วเออคืออะไรอ๋อโอเคบั๊กรถไฟมาแล้วโอ้รถไฟก็ไม่ได้ช่วยให้กูสบายใจขึ้นเลย What wrong with that person is she alright? อืมถ้าจะปวดขี้นะครับไปละรถไฟรถไฟอีกแล้วรถไฟปวดท้ายแล้วกันไปผมมาแล้วผมมาอีกแล้วครับหวังว่าเคยเจอผู้หญิงไหมเนี่ยผู้หญิงครับผมอยากเจอคุณเหลือเกินผมรู้สึกว่ามึนมืดๆแปลกๆปะวะไม่ผมคิดไปเองไอ้พี่เหรอฮะผู้หญิงอยู่ที่นี่เหรอคืนนี้โอ้เช่คุณนั่งรอแล้วกันเดี๋ยวก่อนนั่งเลยเหรอสำรวจก่อนไหมฮะอะไรอ่ะมันคืออะไรอะครับอืมเหมือนกูโดนล่อซื้อไงไม่รู้แม่งเอ้ยต้องนั่งว่ะแล้วรถไฟมีกูคนเดียวอีกแล้วมึงทำงานเลิกกี่โมงเนี่ยตีห้าแล้วไงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไฟดับเหรอบ้าอะไรเกิดอะไรบ้าขึ้นเกิดทุยเกิดอะไรขึ้นกับที่เนี่ยรถไฟคันนี้อะนะกี่โมงแล้วเนี่ยตีสองเหรอมันควรจะถึงที่กับผมไปแล้วนะผมต้องคุยกับคนนำรถไฟฟ้าคนนำคนขับรถซะแล้วขับรถไฟอะนะแต่ต้องมาเดินระหว่างไฟดับเลยกันเหรอโอ้เช่เออก็มันก็มันก็ขยันบิวเหลือเกินนะมึงเกมมึงเนี่ยพอเปิดได้แล้วไปทางไหนดีนะเนี่ยก็สองเปิดไม่ได้ โอ้ no รู้สึกว่าจะโดนหลอกก็ตอนนี้แหละมาเด็มาเด็ไม่กลัวเว้ยแต่จากที่ผ่านอุโมงค์เคียมาแล้วอย่าคิดว่ากูจะกลัวกับแค่รถไฟนะเว้ย <laughs> คุ้มกันกูเป็นสูงแล้วเว้ยใช่ไหมใช่ใช่ไหมเต็มต้องโอ้เชิตเอามือขึ้นเรื่อยๆสวัสดีครับอร่อยไหม ไอ้เชี่ยเสียหลังว่ะเอ้ยไม่ไหวละรถไฟบ้าไปกูคนเดียวเนี่ยโอ้เชี่ยตีสองก็ยังมีคนทำงานไม่ใช่เหรอ เปิดไม่ได้ เวรเลย เปิดประตู ไปเลย ฮะ คุณทำอะไรครับ ตบผมเหมือนกันเนาะ ฮิฮิฮิ ไปละบ๊ายบาย เฮ้ยต้องทำอะไรอ่ะ อ้า อ้าวกูเบื่อจัง อยากกินไอติมเออขอไอติมหน่อย รู้สึกเครียดแล้วอยากหาของหวานกิน ผู้หญิงครับคุณอยู่ไหนใครก็ ใครก็ได้ สวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เกิดอะไรขึ้น เออคุณเห็นครับว่าไฟนี่มันแปลกๆอ่ะ ผมพยายามที่จะไปเอ่อห้องคนขับรถแต่นะแต่ว่าประตูมันล็อกครับ คุณยังใจเย็นได้ไงเนี่ย เธอยินอะไรไหม หึ อะไรเหรอครับ What the fuck is that ฉันสามารถช่วยคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ยินเสียงของ ธรรมชาติ เอ่อแม้แต่วิกฤตท่ามกลางวิกฤตเหรอท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต The fuck เพราะงั้นได้โปรด บอกฉันที ให้กูบอกอะไรนะครับบอกอะไร ฮะ ได้ยินอะไรอ่ะ เอ่อ เอ่ออะไรเนี่ย นั่นคือเสียงอะไรอ่ะ งานเทศกาลเหรอ เทศกาลหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ เริ่มกลัวนะเธอจัดนะ เนี่ย อะไรอ่ะ เนี่ย เริ่มน่ากลัวเลยเนี่ยคุณเนี่ย อะไรอ่ะ บั๊กเหรอหรืออะไรหรือยังไง โอ้เช่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกูเริ่มกลัวมึงแล้ว มึงไม่ใช่ safe zone กูอีกต่อไป มีผู้หญิงเมื่อเพราะอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่หายไป อ่า shit shit ผมต้องทำอะไรอะ ฮะเสียงอะไรอีก สวัสดีครับอันเนี้ย ผมไปด้วยแล้วกัน ต้องทำอะไรอะ บั๊กเหรอ บั๊กอีกแล้วเหรอ เกมมึงก็บั๊กเกมก็บั๊กเหรอไม่ใช่หรอกมั้งผมว่าอ่ะตัวจัน เริ่มเสียหลังแล้วว่ะ ทางรถไฟมีแค่กูกับผู้หญิงคนนี้ แล้วก็แม่งคุยกูเรื่องแปลกๆเออเช เสียจักรจันทร์ อ๋อตกใจหมดที่ทั้งคน จักรจันทร์จักรจันทร์จักรจันทร์ แต่แล้วอ่ะ เออผมผ่านไฟแดงหัวแดงเออ แล้วก็ไอ้เสียงเสียงอะไรอ่ะเสียงทะเลเหรอ In the order in which you hear them what do you hear จักรจันทร์นะ เออโลกอีกโลกหนึ่งบอกว่าคุณได้ยินผิดอ่ะ เอาไหม เอองั้นก็ Summer Festival เอ้า พูดเบลอะ What the fuck เอ่อ อะไรเนี่ย เนี่ยเสียงป่า เริ่มงงแล้วผมเริ่มงงแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เสียงอะไรอะ ป่าเหรอ ได้ no not hear them ได้ try again Oh shit เสียงนกอะ อะไรอะ นี่เสียงทะเล ทะเล อ๋อหรือว่าเรียงลำดับวะ อ๋อเรียงลำดับอ๋อเชเข้าใจ นั่นเราไปที่หนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้าป่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ สามสี่ห้าเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหรือเปล่าวะมีห้าชายชราใช่ป่ะ ที่ว่ามันมีกี่อันเห็นแล้ววะ ผู้หญิงอยู่ไหนแล้วครับ มีห้าป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวเชี่ยหกอันเหรอ อ้าวไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าอัน เอ่อ หนึ่งอันไหนวะ ห้าไปหนึ่งก่อนแล้วกัน เอ่ออันนี้ชาลาที่สาม แล้วก็ สองหรือเปล่า สี่โอเคไปหนึ่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น อ่าอันนี้หนึ่งก็ยังหนึ่งแล้วโอเค นี่เสียงเมเปิลเสียงเสียงวัด เสียงวัดโอเค น่าเทศกาลอะ วัดเทศกาล ไอเสียง ป่าเหรอ เอ้ามันก็เหมือนที่เรียงดับไว้แล้วไม่ใช่เหรอ ป่า นี่ทะเลอ่ะ ก็เรียงไว้นี่ห้า จิ้งหรีด เอ้าก็ถูกป่ะ เอ้าอะไรอ่ะงง งงละ เริ่มงงแล้วเอ ผมเริ่มงงแล้วครับใครก็ได้ช่วยด้วย ก็เรียงลำดับเอ้ยเอ่อ แรกเป็นระฆังหนึ่ง ที่สองเป็น Summer Festival ที่สามเป็นป่าสีต้นสีต้นไม้สีทะเล เอ้า ไทเกนเอ้า what เบล Summer ป่า พระจันทร์เหรอ ใช่เอ้ยไม่ใช่ผิดไอ้สัสเอาไหม ระฆัง นี่ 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 แล้วก็นี่ อ่า ถูก โอเค โอเค อีกโลกหนึ่งเอ่อเอ่ออนุญาตให้ฉัน ช่วยคุณ เอ้ย เรียกผู้ช่วยเหลือเหรอ เขาน่าจะมามาถึงภายในเวลาไม่กี่วินาที เมื่อคุณคุยกับผู้ช่วยเหลือ รถไฟ รถไฟคันนี้จะหยุด รถไฟคันนี้จะหยุดเหรอ โอเค โอเค ได้ไงต่อ ได้ได้ยังไงต่อ ไหนผู้ช่วยเหลือ โอ้ รถไฟสว่างแล้ว โอ้ What the doors บอกกล่องนั้นคืออะไรเหรอ นั่นคือลูกของฉันเอง เออถึง ฉันแค่ชอบแมวน่ะ คุณก็เห็น ไหนลูก โอ้ เออ อืม ก็ผมก็ชอบแมวเหมือนกันครับ แต่ผมชอบหมามากกว่านะ กันนี่เหรอครับ ใช่ค่ะ เขาคือลูกของฉันเหมือนกัน แต่เขาไม่ค่อยเอ่อจะอยากโชว์ตัวเท่าไหร่ เอ่อก็ไม่ต้องโชว์ตัวก็ได้นะครับฮิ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 ไหนไหนไหน hel helper ครับ ไปละ แปลกๆละ เฮ้ย helper หรือเปล่าครับคุณ helper หรือเปล่า เออ นี่ครับเดี๋ยวผมมาคุยนะผมขอสำรวจก่อนผมชักจะกลัวๆคราวนี้แล้วไงไม่รู้เหมือนกัน คือไม่ได้เออเช่ ราคาที่หนึ่งคืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะครับผมรู้ว่าน่าจะเป็น helper นะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับขอโทษครับ อืม ไปก็น่านอนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร เอ่ออะไรวะเนี่ย ที่จริงไอเด็กนั้นบอกว่าอยากไล่จักรจันทร์อยู่ผมผมช่วยเอาจักรจันทร์ให้มันได้ไหมวะไม่น่าได้นะฮะผมก็ลองนี่ ผมไม่ได้อ่านรีวิวสิว่าเกมนี้ฉากจบกี่แบบ ไอ้เอ้ยเชี่ยตกใจหมดสวัสดีครับหน้าตาดูเบี้ยวๆนะเนี่ยเอ้ยไม่ได้จะกดคุย โอเคลุงผมมาแล้วลุงใช่เอ่อ The Helper ใช่ไหม ผู้ช่วยเหลือใช่ไหม อืม คุณคือเดอะเอ่อคุณคือผู้ช่วยเหลือใช่ไหมครับ นายพูดเรื่องบ้าอะไรอ่ะ เป็นใครเนี่ยนายเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่รู้จักนายนี่ นายคือ หนึ่งในตัวปัญหาของโรงเรียนฉันนี่ โอ้นายนี่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆนะ เออคุณชิมิสุเหรอโอ้น่าคิดถึงจัง เขาคือชายที่ช่วยฉันไว้จากการ drop เรียนอ่ะอ๋อโดนไล่ออกใช่ไหมยังไม่ดีเงี้ย ถ้าไม่มีเขาฉันคงที่จะฉันคงจะไม่มีมีทางมาทำงานที่บริษัทนี้หรอก แต่ว่าคุณชิมิสุทำไมคุณถึงอยู่ที่รถไฟนี้ตอนดึกเหรอครับ ก็มันเป็นงานอดิเรกของฉันนะนะที่จะ เอ่อนั่งรถไฟไปจนสุดสายก่อนที่จะไปเข้านอนนะ น่าแปลกเหมือนกันนะเนี่ยเขานี่ก็ไม่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ยังไงตามนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเอ่อ จะดีที่จะมาดีใจในการพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง เอ่อท่านครับ รถไฟนี่มันไม่หยุดสักทีเลยอ่ะหยุดไม่หยุดมาเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะ แต่ผมกลัวว่ามันจะไม่หยุดอีกต่อไป เอ่อมีอะไรที่ผมสามารถทำได้ไหม อ่า จะเข้าใจแล้ว โอเคฟังให้นะเจ้าหนู นายต้องออกไปจากรถไฟนี้ก่อนที่รถไฟมาถึงสุดสาย เอ่อ หมายของฉัน คือสุดสายแล้วก็เชื่อเถอะนายคงไม่อยากไปที่นั่นหรอก มีสามสถานี ที่นายสามารถจะออกไปได้ นายก็ตามนายต้องเลือกดีๆนะ ชิบหายรู้เรื่องยังไง ชิบหายแล้วเอ้า เอ่อมันจะมีเสียงประกาศเป็นเมโลดี้เล่นทุกสายอ่ะ เมื่อนายได้ยินเสียง ที่เหมือนกับเสียงที่นายได้ยินตอนสถานีกลับบ้าน ให้เลือกอันนั้นเหรอ ออกไปเลย เอาชิบหายแล้วกูจำไม่ได้ว่าเสียง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แล้วก็ฉันคงไม่สามารถช่วยนายช่วยนายอีกต่อไปแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยระวังด้วยนะเจ้าหนุ่ม เออ ได้ครับแต่แต่ว่าแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเสียงสถานีแรกของผมคืออะไร ชิบหายแล้วก็ต้องเดาเหรอเนี่ย ผมจำไม่ได้ นี่ผมจำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้อ่ะ ชิบหายแล้วกูจำไม่ได้ เป็นอย่างนี้เลยเหรอแล้วถ้าผมเลือกผิดผมได้ bad ending ปะเนี่ย ลุง ช่วยด้วยผมโอ๊ยอะไร โอ๊ยตรวจผีเหรอตรวจผีเหรอตรวจผีเหรอ ลุงช่วยด้วยลุงคุยกับลุงแม่แล้วโอ้ยลุงหน้ายิ้มสบายใจเนาะ มีความสุขดี ไม่ไม่คุ้นเลยอันนี้หรือเปล่า อ่ากูจำไม่ได้ไหนลองไปให้สุดดิเอ้ยสุดสายไม่ได้นี่หว่า สุดสายมันลุงเตือนไปแล้ว หรือว่าลุงหลอกกูวะลุงหลอกกูปะเนี่ย ลุง โอ้ยดูหน้ายิ้มอย่างงี้เหี้ยลุงหลอกปะเนี่ย หน้าดูหน้าลุงดูเหลี่ยมนะเอาจริงเอ้ยเจ้า อ่ะ เหรอ มาแล้ว เออ จำไม่ได้จริงๆอ่ะ จำไม่ได้ว่ามันเสียงนี้หรือเปล่าวะ แม่งเอ้ยถ้าไปต่ออีกสายผมว่าผมตายแน่เลยว่ะห้าสุดสายละ ลงแม่งเลยสัตว์ช่างแม่งเลยโอ้จำไม่ได้ puzzle อ่ะ ผมยังพอแก้ได้เว้ยแต่ว่าให้จำในสิ่งที่ผมไม่ได้จำมาก่อนเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่ะ หายกูตายแน่เลยว่ะ ตายปะเนี่ย โดดพีเหรอ โดดกูตาย เออ วันที่หกเอ่อสิงหาเหรอ อ๋อเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม เดือนใหม่แล้ว อ้าว ไปทางนี้ ไม่ต้องที่ไปทางรถไฟ อ๋อไม่ใช่โอเคอืม สวัสดีครับ สวัสดีครับตำรวจเอ้ยตำรวจไหมวะไม่ใช่มาคนขายตั๋วเปล่าวะ เออจะ what อืม เหมือนว่าการ์ดของคุณจะใช้ไม่ได้นะ ช่างน่าแปลกจริง มันแต่ว่าเมื่อวานมันทำได้นะครับ คุณครั้งนี้ช่วยเฮ้ยครั้งนี้ครั้งนี้คุณช่วยปล่อยผมไปได้ไหมอ่ะ ผมไม่อยากที่จะพลาดรถไฟของผมอะนะ อยู่งั้นแหละ อย่า แขบตัวเอ้ยอย่าผ่านไปเด็ดขาด ถ้าการ์ดของนายไม่ได้ผลแล้วก็ ไปซื้อตั๋วซะ โอ้ยครั้งนี้คุณช่วยผมได้ไหมอ่ะนะขอขอการ์ดใหม่ได้ไหมอ่ะ ไม่ทำไม่ได้ นายต้องไปซื้อตั๋วใช่ไหมเยอะอ๋อนายต้องไปทำตั๋วใหม่ตอนกลางวันเหรอ ไม่สามารถช่วยคุณได้ในครั้งนี้อ่ะนะ อ่ะ ชินเชียวบุญบดาบู ไปซื้อตั๋วก็ได้วะ ทางนี้ใช่ไหมเอ เออโอ้เสียงดัง ตั๋วโอ้เช ทางยาวแบบนี้โอ้ my god กูตาย โอ้เช เอ๊ะ จะแสงสว่างต้องไปสุดแสงสว่าง โอ้ยมันมืดด้วยชี้ เลิกงานกี่โมงเนี้ยกูอยากรู้ โอ้เช เออนี่ซื้อตั๋ว buy a ticket ซื้อตั๋วแล้วครับ โอเค ก็รีบไปดีกว่าเนาะผมไม่ค่อยสู้ดีอะไรวะ แต่ผมคิดไปเองมั้งไม่น่ามีเสียงตีนเนาะไม่มีไม่มีไม่มีคิดไปเองผมคิดไปเองผมคิดไปเองผมคิดไปเอง ไปละรีบไปละ กระโดดก็ไม่ได้แล้ว อุ้ยเชี่ย เสียงอย่างดังเลยเสียงเดินเนี่ยจำตีกันเบาได้ไหม <sighs> น่ากลัวปะ ตกลงผมเลือกถูกไหมเนี่ยเอ้ายะ กูว่าแล้ว แม่งเอ้ยระเบิดหายไปแล้วเช ห้องน้ำอุ้ยอันนี้ไม่โตะอันนี้ไม่ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้เช ไฟ โอ้เชโอ้เชอยู่ละไปละ อืมเฮ้ยไฟมันตามมาไอ้เหี้ยไฟมันตามมา ขอร้องไอ้เหี้ยให้กูสูบบุหรี่ก็ได้ไอ้เหี้ยเครียดไปหมดแล้ว เออเสียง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 อ้า เชี่ยเชี่ยไอ้สัส โอ้ เชี่ยทางตัน no โอ้เชี่ยติดมุมติดมุมติดมุม เฮ้ยเชี่ยเสียงผู้หญิงอ้าวเชี่ยไหน ผู้หญิงวะ ที่ผ่านแล้วรถไฟจะมาไหมเนี่ย เออมันมาแล้ว เอาเลย ออกห่างจอละอยากหลอกก็หลอกหลอกเอ้ย โอ้เช ไฟมันจะมาใกล้ๆวะ โอ้เชอย่ามาใกล้ไอ้สัส รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว ไฟมาวะ เฮ้ยมาจริงมาจริงรถไฟมาจริง เร็ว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 จอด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  ให้กูขึ้นเลยมึงไม่ต้องปิดแล้วให้กูขึ้นเลยเดี๋ยวกูปีนปีนก็ได้ เร็วเร็วเร็ว เร็วมึงจอดได้แล้ว เออ What the fuck เมื่อกี้คือที่อะไรเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เนี่ยผมว่าผมเลือกผิดว่ะ ถ้าเลือกถูกก็คงจบแล้วใช่ปะแต่ผมเลือกผิดแน่เลยอ่ะมันยังมีเหตุการณ์ลอยไปเลยอ่ะ โอ้เชก็ต้องนอนใช่ไหมเนี่ยเอ้ยต้องนั่งใช่ไหมเนี่ยนั่งก็ได้ เว โอ้เช แล้วรถไฟมีคนเดียวกูคนเดียวอะไรเนี่ย เราก็เล่นใช่ไหมเนี่ย รถไฟไม่อยู่แล้วเหรอ นี่แม่ตลก แม่หลกเลยนะเว้ย โอ้เชกูโดนหลอกรถไฟมันเฮี้ยนเอซ่า ต้องไปไหนเหรอ ต้องไป หาหัวขบวนแน่เลยว่ะ conductor หัวขบวนใช่ไหมหรือว่าคนคุมรถไฟวะก็ช่างมันเถอะ เอิ่ม ไป ไปแล้วโอเค Operate the train คุมรถไฟเหรอ เอาก็เอาวะไปลุย หัวคุมไม่เอ้ยคนคุมไม่อยู่นะครับคนขับรถไฟไม่อยู่อะ รถมันไม่หยุด ใช่ไหมนี่รถมันไม่หยุดไม่ทำงานเลย หลังจากที่ฉันกดไปเอ้ยเออ มันมีรูกุญแจ เพราะฉันต้องใช้กุญแจในการใช้มันในการคุมมัน เดี๋ยววะ ชิบหายกูโดนข้างแล้ว กดกุญแจ เดี๋ยววะ ได้วะ นี่อะไรอะ ไป ไม่รู้ What โอ้เช แล้วไปไม่เฮียนไอ้สัส เป็นเด็กผู้หญิงไอ้เหี้ยโอ้เช เดี๋ยวนะโอ้ my